อะไรออีกาอุโมงอเออะเอโอโอขาขาขิมกุ้งคือเคเคโคลา โคสะพานซาชีชิซุงซเส้นทางเซโซโซตาตะจิงจกชิซึเทวดาเท พงโทนานานิ้วนิธนูนึเน็กไถแนโนดโนหันฮะฮิปโปฮิหูฟืเห็ดเฮ หงหมามะมีดมีจมูกมือเม็ดแม่มดมะยายา UFO ยูโยคะโยลาเมง ลาลิงลีรูลืลเล็บเลโลบอทโลว้าววะาโอน่ากลัวโออึ่งอ่างอ